สวัสดีครับ มา แดนแซ่บอยู่ มากินข้าวเช้ากันเหมือนเดิม วันนี้ห่อข้าวมากินทำเองนะครับ มาดูว่ามีอะไรบ้าง ทำอะไรบ้าง เปิดพระอบพบปิ่นโตปั๊บ เราก็เปิดมาปั๊บ มันก็จะมีฝาอย่างนี้นะครับ ชั้นแรกก็มีฝาสีดำครอบอยู่ ก็เปิดออกมาอีกครับปั๊บ นี่ครับ ชั้นแรกก็จะเป็นพริกหอม แล้วก็ช้อน ช้อนครับ ส่วนตัวนี้ก็คือทีเด็ด ปั๊บ นี่ ไก่อบนะครับ น่องไก่อบ เมื่อวานนี้เอาไปจากพระเณรท่านฉันเหลือแล้ว เราก็ห่อไปนะครับ ห่อไปกิน แช่ตู้เย็นไว้ ปกติมันเป็นไก่นึ่งนะครับ อบไก่นึ่งสมุนไพร เราก็เอาไปอบใหม่ อบให้มันมีรสชาติอร่อยขึ้น มันก็อร่อยมันกว่าอร่อยแหละ แต่อบให้มันกรอบ ให้มันอร่อยยิ่งขึ้น นี่เลยครับ สูตรเด็ด ข้าวพริกผง มา ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง กินกันเลยนะครับ นี่ช้อนที่เขาแถมมากับปิ่นโต ข้าวห่อพริกผง ไม่ใช่ ข้าวคนพริกผง ร้อน คำที่สอง ได้รสชาติมาก อูมามิ ประหยัดครับ ทุกวันนี้อยู่มีครูวัดประทังชีวิตด้วยการกินข้าววัดนะครับ เผ็ด ช่วงเช้า นักเรียนก็จะเรียนบาลี เรียนบาลี อาจารย์ที่เป็นพระท่านจะสอน ส่วนอาจารย์โยมส่วนใหญ่ก็จะสอนวิชาสามัญ 8 กลุ่มสาระ ช่วงบ่าย นี่คือบริบท โรงเรียนพระเณร ลองดูสิครับ เผ็ดไหม สุด คำสุดท้าย สุด บาย